ก็ขอยุติการไลฟ์สดด้วยเพียงแค่นี้นะครับผมคุณโยมเดี๋ยวจะมาไลฟ์ใหม่ตอนเช้านะครับคุณโยมวันนี้ก็ขอหยุดไลฟ์สดด้วยเพียงแค่นี้ครับผม ก็เดี๋ยวปล่อยให้ประธานจ๋อของเราอยู่กับ พี่หอยครับผมนั่งแป๊บๆอยู่ฮะเมื่อกี้ก็เห็นอิ่มแล้วครับผมไม่ยอมกินอะไรเลย ตอนนี้ฮะพอพี่หอยถือมังคุดเงาะข้าวโพดมานี่เดินมาฮะหยิบอย่างเดียวเลยฮะ หยิบอย่างเดียวเลยนะ ก็ขอจบไลฟ์เพียงแค่นี้นะครับคุณโยมสำหรับเย็นนี้ขอบคุณครับ
น้องเนนไปแล้วจอถ้าจะไม่อยากถือเองแล้วฮะจะค้ำหาที่ค้ำแล้ว แซ่บๆยามเย็นครับ กินไปท่านประธาน มังคุดมันกินในจ๋อ เบื่อแล้วเนี่ยมังคุดอ่ะ เน้นแต่เงาะอย่างเดียวเลยเนี่ย <laughs> เสียบหลายครับ ฟังเสียงกินมันหิวด้วยนะ แสงส่องหน้าจ๋อมันถ่ายมิวสิกวิดีโอเลยจ๋อ อ๋อมันหล่นข้างล่างนะ อ้าวมังคุดไม่กินเลยนี่จ๋อ จะหนาวแล้วเริ่มกักตุนทรัพยากรอาหารนะจ๋อ ข้าวโพดกินนิดเดียวครับ ขอบคุณโยมแม่ที่ตลาดด้วยนะครับ สำหรับข้าวโพดจ๋อนะครับ อะไรจ๋อ จ๋อจับอะไร โอ้ยนุชครับนุชระวังนะ ระวังนะจ๋อนะ โอ้โห ตัวใหญ่มากนะ นึกว่าไดโนเสาร์ มังคุดจ๋อไม่กินเลยนะครับ ไม่แตะเลย โอ้โห คงใส่เบียร์แล้วมั้งเนี่ย ข้าวโพดก็ไม่กินนะครับ นี่ไม่กินน่าจะอิ่มแล้วเหรอฮะ จริงๆให้ปลาไปเลยครับ ว่าน ไอ้เต้า ไปนั่งมอง โอ้ย โอเคครับ ไปแล้วครับ